ขอโทษค่ะ พอดีตื่นเต้น <laughs> กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวครูทุกท่านนะคะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อดวงพรฤทธาวรนะคะ ชื่อทางธรรมฟ้าไฟธรรม สังกัดสวนป่านาบุญ 6 ประเทศออสเตรเลียค่ะ ดวงพรขออนุญาตส่งการบ้านสอบเลื่อนชั้นนักศึกษาอริยปริญญาตรีนะคะ จากปีที่ 1 ค่ะ เป็นปีที่ 2 ดวงพรขออนุญาตส่งการบ้านสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องการดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโควิดนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปที่ดวงพรดูแลทั้งหมดนะคะ 3 ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว 1 ท่าน ซึ่งท่านได้เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโควิดที่ดวงพรกำลังดูแลอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นผู้ป่วยที่มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นคนที่เขามาเยี่ยมดวงพรนะคะ แล้วก็เขาเกิดมาติดโควิดที่เมืองไทย เขาก็แบบเห็นหน้าเขาแล้วนี่เขาหน้าเสียมากเลยนะคะ ก็คือหน้าเสียเพราะรู้ว่าติดโควิด โอ้ฉันมาจากออสเตรเลียทำไมฉันต้องมาติดโควิดที่เมืองไทยด้วยอะไร เราก็เลยต้องคุยธรรมะเรื่องใจให้เขาฟังนะคะ ก็บอกอยู่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวฉันจะดูแลอยู่ให้นะอะไรเงี้ย ก็คุยกันนะคะ ก็อันนี้จากขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งแรกที่พบคือเรื่องใจนะคะ คือเขากลัวนะคะ ดวงพรก็ได้ดูแลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องใจก่อนนะคะ ก็จะคุยกับเขา แต่การคุยดวงพรจะดูสีหน้าเขา เพราะส่วนใหญ่ผู้ป่วยมะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ยสีหน้าเขาจะแบบจะซีดมากแล้วก็กลัว แล้วก็ผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะ ดวงพรจะเริ่มจากการล้างความกลัวของแต่ละคนนะคะ ก็จะขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็คือ พอดวงพรดูแลผู้ป่วยโควิดไปเนี่ย ตัวเองก็รู้สึกเจ็บคอนะคะ รู้สึกเจ็บที่คอและรู้สึก ก็เริ่มนะคะ แชร์ประสบการณ์ตัวเองให้เขาฟังว่านะคะ ถ้าเกิดอยู่รู้สึกเจ็บคอนะคุณก็ต้องล้างคอนะคะ แล้วก็นำเรื่องยา 9 เม็ดนะคะนำมาใช้นะคะ กับผู้ป่วยทุกคน อย่างเช่นนะคะ เม็ดที่ 1ดวงพรก็จะเริ่มให้เขาเนี่ยล้างคอก่อน ล้างจมูก ล้างคอ แล้วก็อบไอน้ำนะคะ อบสมุนไพรนะคะ แล้วก็ดวงพรก็จะเริ่มจากการเอาสมุนไพรนะคะ ที่บ้านเนี่ยเอามาทำนะคะ สมุนไพรให้เขาพวกเขาเนี่ยดื่มและรับประทานกัน ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเขาไม่กลัวเนี่ย ภายใน 2 วันเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาดีขึ้น อาการเจ็บคอจะดีขึ้นนะคะ ก็ดวงพรก็ให้เขาทำต่อไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำเองอะค่ะ จะให้ดวงพรเป็นคนทำให้ ก็คือจะเป็นผู้ดูแลให้นะคะ ทำสมุนไพรให้ และเรื่องอาหารดวงพรก็จัดอาหารให้พวกเขาทานนะคะ ก็การรับประทานอาหารเนี่ยดวงพรก็จะอธิบายเขาฟังว่าดวงพรจะพึ่งตนนะ ก็จะปลูกนะคะ ผลไม้ผักผลไม้เองนะคะ ก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษ ซึ่งคนต่างชาติเนี่ยคนออสเตรเลียจะชอบ เพราะว่าเป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษนะคะ การที่ดวงพรนำมาทำสมุนไพรให้พวกเขาทานเนี่ยพวกเขาก็จะยอมดื่มนะคะ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่ดูแลในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเริ่มอาการโควิดด้วยการปวดท้องมากเขาก็บอกว่าเหมือนฉันเนี่ย ท้องเสียท้องร่วงซึ่งเขาไปภูเก็ตมาซึ่งที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอนะคะไปทานแล้วเขาไม่มีการใส่มาสก์ป้องกันเขาบอกว่าที่ออสเตรเลียไม่มีการใส่มาสก์แล้วเขาก็ไม่ใส่ไปพบเพื่อนๆก็ไม่ใส่ดวงพรก็แนะนำว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะไม่เหมือนที่ออสเตรเลียนะควรจะใส่แมสนะคะป้องกันอันนี้คือคนล่าสุดที่กำลังเป็นที่ดวงพรจะพาเขาเดินทางนะคะไปเข้ากรุงเทพนะคะ ก็อีกอันนึงดวงพรก็จะให้เขาเนี่ยศึกษาธรรมะนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยดวงพรก็จะแนะนำให้เข้ารายการสายด่วนนะคะก็แนะนำเขาว่าเข้ายังไงนะคะให้โค้ชเขาแล้วก็ให้เขาเข้าไปถาม นะคะในรายการสายด่วนก็ให้เขาออกกำลังกายทำโยคะเหมือนที่ท่านอาจารย์สอนนะคะ ผู้ป่วยก็บอกว่ารู้สึกอาการจะดีขึ้นนะคะจากการที่ได้ออกกำลังกายทำโยคะเหมือนใจเขานะคะใจเขาพอเขาใจเขาเบิกบานนะคะเขาก็รู้สึกว่าอะไรๆก็ดีขึ้น นะคะคนที่ดูแลอีกอันหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยที่เพิ่งเป็นมะเร็งนะคะแล้วเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก่อนเขาเสียชีวิตเนี่ยดวงพรได้มีโอกาสคุยกับเขาเขามาขอโทษเขาบอก เขาว่าขอโทษนะที่ไม่ได้ทำตามที่ดวงพรแนะนำคือเขาไม่ได้อยู่ที่ดวงพรดูแลเขาจะอยู่บ้านและดวงพรอยู่อีกที่หนึ่งเขาบอกฉันพลาดไปฉันไปกินอาหารพวกเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองตามที่นั่นแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะอายุเพิ่ง50กว่าๆเองค่ะอันนี้ก็คือความประมาทในการเรื่องอาหารการกินซึ่งเขาก็ขอโทษยอมรับผิดที่เขาไม่ได้ทำแล้วเขาก็เสียชีวิตก็ดวงพรก็เพิ่งไปนะคะตอนที่ดวงพรไปกราบท่านอาจารย์ตอนที่ล่ามาเมืองไทยอะค่ะตอนนั้นเนี่ยเป็นวันที่ต้องจัดงานศพให้เขาก็คือได้มีโอกาสไปพบพี่น้องด้วยได้ทำหน้าที่ด้วยนะคะก็ดวงพรขออนุญาตส่งการบ้านในการทำหน้าที่สดๆร้อนๆนะคะแล้วก็เป็นการตื่นเต้นนะคะว่าผู้ที่ดูแลดวงพรเนี่ยได้เสียชีวิตไปคุณล่าก็ให้กำลังใจว่าเขาไปเปลี่ยนร่างใหม่ไม่เป็นไรนะคะเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วนะคะก็ดวงพรขออนุญาตส่งการบ้านครูแล้วก็ ได้ทำการค่ะขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่ดวงพร อนุโมทนาค่ะ ท่านเป็นหมอด้วยใจเนาะเป็นหมอด้วยใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้บำเพ็ญนะคะ ค่ะวันนี้จะเดินทางไปไหนนะคะ
คะตอนนี้อยู่จังหวัดตากมารับผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ยค่ะดวงพรดูแลเขาอยู่แล้วก็
อ๋อ
ดวงพรเดินทางไปเดินทางมาก็จะรับเขาเข้ากรุงเทพแล้วก็จะตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วค่ะอาการดีขึ้น
จ้ะ
ตั้งใจว่าจะกลับออสเตรเลียแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เขานำโควิดจากประเทศไทยกลับออสเตรเลียด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ
พี่ดวงพรได้มีการเก็บจดบันทึกไหมคะกรณีศึกษาแต่ละเคสที่พี่ดวงพรดูแลนะคะ หรือให้คำแนะนำอะค่ะ
จดค่ะ เพราะคนที่ดูแลแต่ละคนเนี่ยอย่างเช่นโควิดเนี่ยดวงพรจะ ให้เขาตรวจ ATK นะคะทุกวันแล้วก็จะให้เขาใส่วันที่ใส่ชื่อใส่วันที่ แล้วก็ จะดูอาการว่าเขาอาการเขาเป็นยังไงก็มีเหมือนส่งการบ้านทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ จดบันทึกว่าท่านทำอะไรแล้วดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงด้วยใช่ไหมคะ
จดด้วยค่ะ
คือฟังพี่ดวงพรแล้วคิดถึงเมื่อก่อนนะคะที่จะมีการบ้านนักศึกษาแพทย์วิถีธรรมทุกคนนะคะในการที่จะต้องหาเคสก็คือทุกคนช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วบันทึกเคสส่งอย่างน้อยปีละกี่เคสก็ไม่รู้แต่ก็จำได้ว่างานวิจัย ปริญญาเอกของอาจารย์หมอนะคะได้ของพี่สวนีมาเกือบพันกว่าเคสได้ของทางเจ้าหน้าที่ธกสมาเอ้ยไม่ใช่ ธกสใช่แล้วค่ะมาส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มาจากแบบจิตอาสาแค่บางคนนะคะมาเป็นแบบว่าเป็นหลักร้อยเลยซึ่งมันทำให้ตอนนั้นงานวิจัยมันน่าเชื่อถือขึ้นมาแบบทันทีเลยเคสมันขึ้นมาตึมเลยค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนช่วยเหลือคนอยู่แล้ว และใครที่แบบว่าทำตลอดขนาดเนี้ยถ้าได้บันทึกเก็บไว้เนี่ยมันก็จะสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมาใช้ประโยชน์จริงๆถ้าพี่ได้เผยแพร่นะมันก็ได้เผยแพร่อยู่แล้วนะคะมาเล่านี้ก็คือการเผยแพร่นะคะแต่ตรงที่จดเคสเนี่ยมันก็จะแบบมีหลักฐานตัวตนแล้วก็มีขั้นตอนถ้าเราบันทึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่มันชัดเจนนะกว่าจะสรุปย่อนะคะ นั่นคือผลงานนักศึกษาในอดีตนะคะมีการนำ case study ที่ทุกคนส่งเนี่ยแล้วก็มารวมอยู่ในงานวิจัยปริญญาเอกของอาจารย์ในภาคผนวกที่บอกว่า 3,000 กว่าหน้านั่นนะคะก็เลยฟังเสร็จเนี่ยนึกถึงตรงนั้นเลยค่ะ
ยินดีค่ะยินดีเดี๋ยวดวงพรจะเขียนนะคะเพราะดูแลเยอะมากอะค่ะบางคนก็เขียนบางคนก็บางทีลืมอะค่ะเพราะบางทีเขาหายแล้วบางทีเร็วมาก 2-3 วันเนี่ยเขาหายคนที่ปฏิบัตินะคะ ก็เดี๋ยวดวงพรจะขออนุญาตเขียนแล้วก็ส่งการบ้านเข้าไปในไลน์ดีไหมคะ
อืมในไลน์ก็อาจจะ
เดี๋ยว
ไม่ อาจจะหายเนาะน่าจะมีจุดรับ ถ้าแบบนี้เพื่อที่
จริงๆมันน่าจะเป็นงานของสถาบันนักศึกษาสถาบันวิชารามเพียงแต่มันเป็นวิชาไม่ใช่วิชาบังคับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นวิชาเลือกตามฉันทะ
ค่ะ
ท่านใดส่งก็ส่งเราหาช่องทางส่งทางอาจจะเป็น
ค่ะ
Google Drive หรือ Google Doc แล้วก็อันไหนเผยแพร่ได้ก็เผยแพร่เป็นรายงานของนักศึกษาดีไหมคะพี่
ดี
ค่ะ
ค่ะ ดีค่ะแต่ว่าให้ส่งมาก่อนแล้วเราค่อยมาคัดออกให้เพราะจะได้เอาไปไว้ในเว็บไซต์ด้วยถ้าส่วนที่ผ่านการคัดเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นกรณีศึกษานะคะกรณีศึกษาแต่ก็เขียนเท่าที่เราเขียนได้
ค่ะ ค่ะ ได้เดี๋ยวคนล่าสุดเนี่ยเป็นคนต่างชาติเดี๋ยวดวงพรขออนุญาตเขานิดนึงนะคะแล้วดวงพรจะขออนุญาตแล้วก็จะส่งเพราะถ่ายรูปเขาด้วยนะคะแล้วก็นั่นด้วยนะคะก็เดี๋ยวดวงพรส่งให้คุณครูนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางคุณรู้เฉงจะทำที่รองรับนะคะพื้นที่ที่จะรองรับข้อมูลแล้วก็จะแจ้งนักศึกษาท่านอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการร่วมทำการรวบรวมข้อมูล
ก็มีประเด็นแค่ว่าท่านที่ได้รับคำแนะนำจากเราอะค่ะท่านยินยอมให้เปิดเผยชื่อหรือไม่เดี๋ยวก็จะมีกรอกฟอร์มให้นะคะว่าไม่เปิดเผยก็ได้หรือจะเปิดเผยก็ได้แล้วแต่ท่านนะคะว่าท่านยินดีแบบไหนอะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ต้องสอบถามค่ะประมาณนี้ค่ะ
ยินดี ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ